สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนนั่นอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนกับบ่าวลี่เนาะได้ไปทำภารกิจอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเนาะก็สี่ห้าวันเนาะก็หลังจากที่ว่าสำเร็จจากภารกิจอยู่ที่แขวงหลวงพระบางแล้วมื้อนี้ก็ทั้งสองคนเฮาก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามทางสาวทีเนาะก็คือหลังจากที่ว่าสร้างบ้านแล้วแล้วเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้นำพาพ่อแม่พี่น้องทางผู้ชมนี่เข้ามาหาสาวทีเพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวลี่เพิ่นก็จะได้ซื้อนะพี่น้องเป็นซาดเนาะนี่ซาดนี่แหละนี่มันจะเอาซาดเนาะบ่าวลี่เพิ่นได้ซื้อซาดมาให้ทางสาวทีที่ว่าจะปูเฮือนของเพิ่นเนาะก็คือหลังจากที่ว่าแล้วแล้วเฮาก็บ่ได้เอาเครื่องเอาหยังมามอบให้เพิ่นนะเนาะมื้อนี้บ่าวลี่เพิ่นก็จะได้ซื้อเอาซาดมาให้ทางสาวทีนั่นปูเฮือนเนาะนี่นี่บ่าวอ้วนก็ได้มาอยู่ที่ว่าเฮือนของสาวทีเป็นที่ว่าเนาะนี่พี่น้องนี่เฮือนซานบ้านช่องของเพิ่นเนาะนี่เพิ่นก็ได้ล้อมรั้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็คือสุดที่ว่ามามอบบ้านเนาะเฮาก็ได้แนะนำให้ทางสาวทีเพิ่นเนาะว่าให้ล้อมรั้วนี่หลังจากที่ว่าแล้วแล้วเพิ่นก็ได้ตัดไม้นี่มาล้อมเนาะพี่น้องเนาะนี่มาล้อมหมดเลยนี่ทางด้านนี้ก็ล้อมด้านนั้นก็ล้อมเนาะโอ้เพิ่นก็ดุมันได้พี่น้องเนาะนี่กองแฮเพิ่นก็กองไว้แล้วเพิ่นก็จะได้เอาไม้มาสานบังไว้บ่ให้มันเพื่อบ่ให้มันเหี่ยไปเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้พี่น้องเพิ่นได้ก่อออกไปเฮ็ดเป็นทางหลังเนาะนี่เพิ่นก่อออกเต็มเนาะเข้าไปเบิ่งเบิ่งเนาะโอเคโอ้พี่น้องนี่เพิ่นได้เกาะตัวนี้ออกแน่เนาะเพิ่นเกาะไม้ได้พี่น้องเพิ่นสิเกาะเฮ็ดบ่เนาะเพิ่นไฟเพิ่นบ่ตัวนี้เนาะนี่โอ้แม่นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินเพิ่นพี่น้องเนาะนี่บ่อนวางคุน้ำเพิ่นน่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็ก็หาแปลงแล้วเด้พี่น้องเนาะเบิ่งนี่ไม้หยังสังกะสีหยังเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมี้ยนเด้อเนาะ ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ สาวทีเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็ดูมันได้เนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
สาวทีเพิ่นอยู่บ่เนาะ โอ้ เพิ่นกำลังเมียนเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดีทุกคนเฮ็ดหยังอยู่ชวนกันเฮ็ดหยังอยู่
เมียนเครื่อง
ฮะเมียนเครื่อง โอ้ สาวทีเพิ่นก็อยู่ในเนาะ เมียนเครื่องเนาะ
ดีให้ไอ้ไอ้เมียน
ทางแม่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นบ่อนนอนเพิ่นเอาตัวนี้มาปูเนาะ เพราะว่าเฮือนเฮามันพื้นเป็นพื้น ซีเมนต์
ให้เมียนมัน
บ่มี
สาดใหม่
สาดบ่มีเตียงนอนเพิ่นก็เลยเอาไม้ฝาเฮือนเก่าเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะ เอาไม้ฝาเฮือนเก่าเพิ่นนี่มาปูแล้วก็ปูนอนให้พี่น้อง
จับ
เมียนเครื่องไว้ท่าเนาะมื้อนึงเฮาสิเอาสาดไม้มาปูเนาะ <laughs> พอดีทางบ่าวลี่เพิ่นก็ได้มาแนะนำให้ทางสาวทีเนาะ
ตัวยุดอ่ะ
นี่ ชาวบ้านก็ได้มาช่วยกันเนาะช่วยกันที่ว่าเมี้ยนเครื่องของแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิได้เอา สาดนี่มาปูให้เพิ่นเนาะนี่
จะได้เอามือสั่นหน่อย
รอถ้าเพิ่นเมี้ยนเครื่องของหมดแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เครื่องหลายได้เนาะ เพิ่นสาวทีเพิ่นยกยกเป่าใหญ่แท้
เปิดนักกีตั้งแต่แห้งอ่ะพี่
คนออกนอกเลยก็ได้เพราะว่าเฮาสิปูหมดนี่
ผู้ผู้ตันท้อง
อืมเอา
เฮ้ยตาท่านตานาย
เอาไว้นอกเอาไว้นอกก่อนแล้วก็
กูต้องคนนี้อายุ
จักหน่อยเฮาสิได้ปูปูแล้วค่อยเอา คนเข้าไม้เนาะพี่น้องนี่ อ้าโธ่พี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าก็ได้ช่วยกันขนเครื่องนี่เนาะออกมาวางไว้นอกก่อนเนาะ นี่ ก็น่าจะสำเร็จแล้วเนาะที่ว่าเขาเจ้าขนเนาะ นี่พี่น้อง เขาเจ้าได้ช่วยกันขนเอาไว้นอกเนาะ นี่ นี่จะเป็นไม้ที่ว่าเพิ่นขนเข้าไปเฮ็ดเป็น เตียงนอนเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเราบ่เอาไม้นี่ไปกายใช้ปูนอนนี่ เสือนี่จะซุ่มเด้พี่น้อง เพราะว่าพื้นปูนเนาะ
เยอะเยอะ
หลังจากขนเครื่องออกแล้วเขาเจ้าก็กำลังสิ กวาดอนามัยเนาะ เป็นเศษเหล็กเศษไม้นะพี่น้องนี่
Yo
หลังจากที่ว่าเขาเจ้าอนามัยกวาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เขาก็สิได้ไปเอาสาดนี่มา
อู้ที่ดังปี
ให้เพิ่นนี่ปูเนาะพี่น้องเนาะ
อู้ที่สองปีเออ
สาดอยู่รถมันแหละเนาะนี่
เออส่วน
แดดก็เริ่มร้อนแล้วเด้พี่น้อง เริ่มก้าวเข้าสู่ฤดูแล้ง นี่อยู่นี่เนาะ สาดอีกก้อนหนึ่งพี่น้องนี่ ยกไป หัวเพิ่นสานคักเด้พี่น้องนี่หัว นี่ เรียบร้อยเนาะ
สันสันโอ้เรา
กดเรียบร้อยเนาะตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้องนี่ นี่จะเป็นสัตว์
สันสันโอ้เปลาะก็แหละ ลูกเปื่อยแหละ
น่าจะพออยู่เนาะก่อหนึ่งเนาะ อนามัยสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่เขาก็จะได้เริ่ม นี่ปูสาดได้พี่น้อง สบายดีเนาะสวัสดีเนาะ <laughs> มื้อนี้เอาสาดมาให้ปูเฮือนเลย ลูกบ่อยู่เนาะลูกไปโรงเรียนเนาะ เอาลูกไปโรงเรียนหมดเนาะ เจ้ามาซอยกันเนาะซอยกันปูสาดเด้อพี่น้อง งามอยู่พี่น้องสาดตัวนี้เนาะ อาจจะเริ่มปูสาดเนาะ
หลังจากที่อนามัยสำเร็จก็ จะได้เริ่มลงมือปูสาด เป็นลายไม้สาดยาง สาดไม้สาดลายไม้ วิธีตัดแจมันเด้อว่าเสาน่ะ
เอาเอาแท็กสุดก่อนฟ้าพาเทือเนาะเขาเขาลากจำก่อนเออแล้วค่อยตัดเข้าตั้ง เอามันสุดก่อนเออลากลากจำฝาเลย ลากขึ้นมันจำฝาตัวนี้
เอาเอามันขึ้นจำฟ้าเลย
เออเอามันขึ้นจำฝาเลยลากขึ้นเมื่อ
อมจะงัดเย่
เออ แท็กกะแท็กแล้วก็ตัด ตัวนั้นแท็กแม่นแล้วก็ตัดแล้วค่อย เอามีแซมตัดบนเสาค่อยสุกเข้าไป เพียงแล้วบ่ ฮอตฮอตติดฝาแล้ว เอาเอาจำด้วยเอาจำฝาทางประตูพี่ เออลัก จำบ่ได้ก็ตัดตัดก่อนแล้วเขาค่อยเอาสุกเข้า วาง มีแซม มีแซมเนาะ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังขากรรไกรเนาะ
น่าจะแม่น
<laughs>
บ่แม่นตัดมาสามฝาพี่เลย ตัดทั้งพี่ไปนะ
แม่นแหละตัดจำฝาเลย ตัดแหกมาซื่อๆเลยโอเค ทุบแล้วก็ตัดตัดแล้วก็เขาค่อย บ่ได้วางเสาเขาค่อยตัดตัดแล้วก็ซุกเข้าไปเลยพี่น้อง
บ่ได้เจ้ามาไปตะกี้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นที่ มันยาวกว่าที่น่ะ
จะโอ้ยตัด
อ๋อ
ได้อยู่บ่ ได้เนาะ ลองเบิ่งวันนี้ ลากใส่เบิ่ง โอเค เข้าเถอะอันนั้น ตัดตัดบนเสาบนแจ้งมา เอาไม้แซมไปตัดตัดตัดเข้ามาแล้วก็ ตัวนี้ก็ได้ตัดแหกอันนี้
อ่ะให้เลือกให้เฮาเนาะ
แผ่นที่หนึ่งเขาก็ได้ปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแผ่นที่หนึ่งเนาะ
เลือกให้เฮาเนาะ
แล้วนี่ก็จะใส่ออกมาเป็นแผ่นที่สองนะพี่น้อง นี่
มันจะเก่าอยู่ประมาณสามแผ่น
สองแผ่น โอ้งามนะพี่น้องเนาะ สีบัวเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
จำเรียบร้อยเนาะ
อยากกับคืนเต็มเลยที่มันเหลือหลายประเทศ
ตัด ได้แล้ว บ่เฮาก็ตัดตัวนี้เอาก็ได้ ตัดเลยเนาะ บ่บ่บ่ฟ้าวเถอะจังได๋มันบ่ฮอดกะมันฮอดประตูนี่
ปูมันเรียบๆแล้วก็ตัดปีกมันใส่
ตัดคันนี้ก็ได้ เออ ลองเบิ่ง ได้บ่
ที่ไม้ข่อยยุ่นเจ้า
ได้อยู่เนาะ
ไม้
อันนี้แหละโอเคตัดเลยโอเค ซ้ำนี่แหละแหกๆๆมันเป็นโค้งสุดเออ แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองเรียบร้อยเนาะก็ยัง อีกแผ่นหนึ่งก็น่า จะสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ คงจะเหลือหลายอยู่ได้เนาะสาดซื้อมาเป็นก่อเลยพี่น้องนี่
เบื่อเป็นตัว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางเขาเจ้าก็ได้ปูสาดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ ละเอียดดีเนาะพี่น้องเนาะงามดีเนาะ สาดปูก็ยังเหลือได้พี่น้อง ขออนุญาตด้วยนะ วางขาตั้งกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
ก็แล้วเพื่อนเราก็บ่ได้มาพอดี บ่าวอ้วนกับบ่าวลี่ก็ได้เดินทางไป ทำภารกิจอยู่ที่หลวงพระบาง
โดย
แต่มื้อนี้ก็หลังจากที่ว่าเฮ็ดภารกิจอยู่หลวงพระบางแล้วก็ ทั้งสองคนเราก็ได้ขึ้นมา เยี่ยมยามต่างมาอัปเดตบ้านใหม่ของน้องให้
โดย
เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะ
โดย
ก็มื้อนี้ทางบ่าวลี่เพิ่นก็ได้ซื้อสาดใหม่มาให้ที่ว่าเจ้าปูบ้านน่ะเป็นจั่งใดงามบ่สาดนี่
งามโอ้
ถูกใจบ่
ถึกใจเฮา
ถูกใจ
ถึกใจเออ
<laughs> ถูกใจเนาะเพิ่นว่าสาวที่เพิ่นว่าบ่าวลี่ซื้อสาดมาให้นี่ งามถูกใจเพิ่นเนาะ วันนี้ดีแล้วจะได้นอนสบายแล้ววันนี้เนาะ
สบาย
คือมาบางกี้นี่เห็นเอาไม้เอาหยังมากาย คันเราบ่กายนี่เราปูสาดปูเสื่อที่นี่มันจะ มีน้ำดูดเสือเนาะ
โดย
ดูดเสือแล้วนี่เราเอาสาดมาปูนี่ก็ ก็จะไคแหน่หน่อยนึงเนาะ
โดย
คันถ้าอยากให้ดีนี่ต้องมีเตียงเนาะมันสำบายเนาะเพราะว่ามันจะยกพื้นขึ้นสูงเนาะ
โดย โดย
อ่า สาธิเพิ่นดีใจหลายเนาะก็คือ บ่าวลีเพิ่นก็ได้แนะนำน้องแล้วติว่า สาดนี่แม่นผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ใส่ซื้อให้
อยู่ไทยติ
ประเทศไทย
อืม
อ๋อ <laughs> เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากเงินมาให้กับบ่าวเลียน
โดย
บ่าวเลียก็เลยได้ซื้อมาให้กับน้องนี่ปูพื้นบ้านนั่นแหละ
โดย
คันเราบ่เอาสาดปูนี่ก็ การที่ว่าเราจะเอาเสื่อปูใส่พื้นปูนเลยมันบ่ได้
อืม
ว่ามันมีน้ำดูด
โดย
เสื่อว่าจะขาดได้นะ
อืม <laughs>
ก็ อ้ายสังเกตเห็น อันตัวที่ว่าน้องก็ออกไปทางข้างแม่นน้องเฮ็ดเองอะ
อายกับน้องน้องชาย
โอ้อ้ายอ้ายกับน้องชาย
โดย
ของน้องเฮ็ด
โดย
อ๋อ ตัวนั้นจะเป็นเฮ็ดบ่อนแต่งอยู่ครัวกินเนาะ
โดย
เอาดีดีดีเนาะก็ชมเชยนำน้องเด้อที่ว่าน้องเฮ็ดได้เด้อ
<laughs> โดย
<laughs> น้องเพิ่นนี่ก็เป็นคนสู้ซนอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ อยู่ผู้เดียวเลี้ยงลูกนะพี่น้องเป็นแม่ฮ้างเลี้ยงลูกสามคนเนาะพี่น้องเนาะ ปีปีนี้ น้องบ่เฮ็ดไร่อะ
เฮ็ด <laughs> โดย
เฮ็ด ได้ได้ไปทางแล้วบ่
ได้ สาวหกเป้าเฮาก็
บ่อันปีปีนี้นะสิเฮ็ดไร่ตึมอะ
เฮ็ดโอ้
เฮ็ดบ่ได้ถามติ
โดย บ่ วันที่สาวที่
ฮะ
วัดวันที่สาวก็
วันที่ซาว
ไปทางอืม
วันที่ซาวนี้ไป
โดย
โอ้ตัวนี้เป็นต้นเดือนเนาะ
โดย
ถือว่าท้ายๆเดือนนี้น้องก็สิได้ลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วเนาะ
โดย
โอ้คันบ่เฮ็ดนี่บ่ได้ข้าวกินแน่เนาะ
โดย
<laughs>
ซื้อก็บ่มีเงิน
ซื้อก็มีเงินเนาะ
โดย
ก็ดีแหละพอดีบ่าวลี่เพิ่นก็
ซื้อ ซื้อข้าวก็ยัง เกลือยังแป้งนัว
โอ
ยังเผ็บยัง้สบู่ยาสีฟัน
แม่นแหละเนาะอันใดเราก็ต้องต้องได้ใช้เงินหมดน่ะเนาะ
โดย
เราต้องได้ดิ้นรน
ก็แพงแด่ เพ็บสบู่ก็แพง
เครื่อง โอ้ เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้ถือว่ามันแพงเนาะ
โดย
แม่นแหละ
แพงหมดเลยนะ
แล้วมื้อนี้ทางบ่าวลี่เพิ่นก็ได้เอาสาดมาให้แล้วก็ได้เอาข้าวมาให้หนึ่งกระสอบเนาะ
โดย
มื้อนี้นะ <laughs> ก็
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาแหละ
โดย
ทางบ่าวอ้วนกับบ่าวลี่ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย
นะก็ได้นำสิ่งของนี่เอามาให้ ทางน้องนั่นแหละ
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ดีใจและขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องมาช่วยเฮาเด้อ
<laughs> สาธุเพิ่นดีใจหลายเนาะ เอาล่ะ
ยัง
ทางพ่ออ้ายนี่ก็ดีใจหลายล่ะที่ว่า ได้มา ได้เอาสาดนี่มาให้น้องปูใส่เรือนนี่นะก็ดีใจหลายก็เป็นห่วงอยู่เนาะเป็นห่วงอยู่เพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านมาเงิน
โดย
ที่จริงเราก็ คันว่าเงินเหลือจากการสร้างบ้านนะเรา จะซื้อมาให้เลยมัน ก็หลังจากที่ว่าสร้างมาแล้วเงินมันติดลบเนาะทางบ่าวลี่เพิ่น จะไล่เงินติดลบแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อเครื่องมาให้น้องอะนะ
โดย
ก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่น เบิ่งเห็นคลิปแล้วก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเติมให้บ่าวลี่ซื้อมาให้ทั้งน้องนี่แหละ
อืม
เอาคันบ่ซั้นก็อ้ายสิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อ
โดย
แล้วไว้มื้อหน้าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฮักแต่ว่าสงสารเพิ่น ฝากเงินมาหรือว่าซื้อเครื่องอันอื่นเนาะเป็นประเภทเครื่องใช้ในเรือนนี่นะเนาะ
โดย โดย
คันถ้าว่าเพิ่นฝากมา
โดย
ทางบ่าวอ้วนกับบ่าวลี่ก็สิได้เอานำเอาสิ่งของนั้นมามอบให้กับน้องเติมเด้อ
โดย
เอาสิได้กลับก่อนเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าโชคดีโชคดีมีชัย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอามาตอนมาฝาก พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตาม รับชม ไปนำกันสำนี้ก็เนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวอ้วนกับบ่าวลี่ก็ได้นำเอาสาด ที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นเนาะ ฝากกันมาให้ซื้อว่าให้เอามาปูที่ว่าเฮือนของสาวที่เนาะก็คือเฮาจะปูใช้เสือใช้พื้นเฮือนเลยเพราะว่าก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเป็นพื้นปูน ก็ที่ว่าคันเฮาปูเสือเสร็จแล้วมันก็จะมีน้ำมันดูดซึมเสือมันจะขาดได้เนาะก็มื้อนี้ทั้งสองคนเฮาก็ได้เอาสาดไม้สาวที่เพิ่นนั่นปูในเฮือนของเพิ่นนั่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะสบายกว่าเก่าแล้วแหละเนาะก็ที่บ่อ้วนเข้ามานี่ ว่าโธ่เบิ่งบ่อนนอนของเพิ่นนี่เพิ่นได้เอาไม้ไปกายใส่เนาะบ่ลงตรงเตงเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาเอาสาดมาปูให้ก็ สิจบงามเขาเติมอีกหน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจหลายนำสาวที่เนาะที่ว่าได้มีผู้ใหญ่ใจบุญว่านั่นก็ คอยให้การช่วยเหลือเข้ามาตลอดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวทีเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะก็คือ มื้อนี้มาก็ชมเชยนำสาวทีเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ก็คือรั้วรั้วอ้อมบ้านของเพิ่นเพิ่นก็ได้ล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทางหลังเรือนเพิ่นก็จะได้เกาะ เกาะออกไปแล้วก็ เฮ็ดบ่อนแต่งอยู่ครัวกินนะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นก็สู้ซนอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนเนาะค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็บ่มีหยังเนาะก็สิขอขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่า ให้เงินมาซื้อสาดให้กับสาวทีในครั้งนี้เนาะบ่าวอ้วนก็สิขอพรใช้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เนาะนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนเนาะแบนมือขอได้แก้วมณีโชติเนาะสาธุเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง